สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดถึงรถ MPV รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง 2025 Nissan Serena Van ที่มาพร้อมกับสีเงินเทาสุดหรูซึ่งเป็นรุ่นนำเข้าจากต่างประเทศ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวขนาดใหญ่ นั่งสบายใช้งานคล่องตัวทั้งในเมืองและเดินทางไกลรถคันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับภายนอกของ Nissan Serena 2025 ต้องบอกเลยว่าดีไซน์ทันสมัยและดูเรียบหรู ตั้งแต่ด้านหน้าที่มาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่ เสริมด้วยโครเมียมรอบคันไฟหน้า LED ดีไซน์โฉบเฉี่ยวช่วยให้การมองเห็นเวลากลางคืนชัดเจนและปลอดภัยมากขึ้น กันชนหน้ามีเส้นสายที่ดุดันเล็กน้อย เพิ่มความรู้สึกสปอร์ตแม้เป็นรถครอบครัว ส่วนด้านข้างตัวรถจะเห็นความโค้งมนของเส้นตัวถังที่ช่วยให้รถดูทันสมัยและลู่ลมขึ้น ช่วงล้อมีขนาดพอดีพร้อมล้ออลลอยลายใหม่ที่ทำให้รถดูพรีเมียมมากขึ้น ส่วนด้านหลังมีไฟท้าย LED โดดเด่นเชื่อมด้วยเส้นโครเมียมทำให้มองจากด้านหลังแล้วรู้สึกสวยงามลงตัว นอกจากนี้ยังมีประตูสไลด์ทั้งสองด้านที่เปิดปิดง่าย สะดวกสำหรับผู้โดยสารทุกคน เมื่อเข้ามาดูภายในจะพบว่ารถคันนี้เน้นความสะดวกสบายของผู้โดยสารเป็นหลัก เบาะนั่งรองรับได้สูงสุด 7-8 ที่นั่งขึ้นอยู่กับการจัดวางเบาะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมระบบควบคุมต่างๆ ช่วยให้การขับขี่ง่ายและปลอดภัย หน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบแอร์ด้านหลังมีช่องระบายอากาศแยกแต่ละโซนทำให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกเย็นสบาย ไม่ว่าคุณจะนั่งด้านหน้าหรือด้านหลังระบบเสียงก็มีคุณภาพสูงฟังเพลงได้เต็มอรรถรสนอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบครัน ทั้งกล้องรอบคันระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนมุมอับสายตาและระบบช่วยจอดที่ทำให้การขับขี่ในเมืองเป็นเรื่องง่าย ในเรื่องของสมรรถนะ Nissan Serena 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรทำงานร่วมกับระบบเกียร์ CVT ที่ปรับเปลี่ยนอัตราทดได้อย่างราบรื่น เครื่องยนต์ให้แรงม้าสมดุลกับน้ำหนักตัวรถทำให้การขับขี่ในเมืองคล่องตัวและออกตัวได้อย่างนุ่มนวล ส่วนการเดินทางไกลก็สามารถทำได้สบายๆ เพราะช่วงล่างเซ็ตมานุ่มนวลลดแรงสั่นสะเทือนจากถนนได้ดีระบบพวงมาลัยไฟฟ้าช่วยให้ควบคุมง่ายและมั่นคง ระบบเบรก ABS และ EBD ทำงานร่วมกับถุงลมนิรภัยหอลายจุด เพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารตลอดการเดินทาง ด้านราคาของ Nissan Serena 2025 นั้นถือว่าเหมาะสมกับคุณภาพและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ได้ รถนำเข้ารุ่นนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 1.7 ถึง 1.9 ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชันที่เลือกเพิ่ม ถือว่าเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่ที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องความสะดวกสบาย สมรรถนะและความปลอดภัยในขณะเดียวกันยังมีดีไซน์ที่ทันสมัย ดูพรีเมียมและสามารถใช้งานได้ทุกวันไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมืองหรือออกทริปไกล สรุปโดยรวมแล้ว Nissan Serena Van 2025 สีเงินเทานำเข้าคันนี้เป็นรถ MPV ครบเครื่องเหมาะสำหรับครอบครัวที่ต้องการพื้นที่กว้างขวาง เบาะนั่งสบายระบบอำนวยความสะดวกครบครันและสมรรถนะที่ดีในการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล การออกแบบภายนอกทันสมัยดูหรูหราพรีเมียมภายในสะดวกสบายพร้อมเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยครบครัน ถ้าคุณกำลังมองหารถครอบครัวที่ตอบโจทย์ทุกด้าน Nissan Serena 2025 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม สำหรับใครที่สนใจสามารถไปทดลองขับได้ที่โชว์รูมนิสสันใกล้บ้านหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับราคาและออปชั่นเสริมได้เลย ผมเชื่อว่าคุณจะชอบทั้งดีไซน์และความสะดวกสบายที่รถคันนี้มอบให้